เมื่อคืน
ก็นอนหลับดีเนาะเมื่อคืนนอนหลับสบาย ก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมันพลิกตัวไม่ค่อยไม่ค่อยหนักเหมือนเที่ยวก่อนเที่ยวก่อนต้องช่วยอย่างเงี้ย ช่วยเอามือช่วยพลิกตัว เมื่อคืนโล่งหน่อย ไม่ค่อยเจ็บ ลายไอ้ไอ้ขานี่ไอ้กระดูกทับเส้นหรืออะไรไม่รู้หรอกแต่เมื่อกี้ไปไปนอนโรงพยาบาล ไปนอนไอซียู เขาก็แบบใส่สายแล้วมันกระดิกกระดึกกระเดียวไม่ได้เนาะพลิกตัวไม่ได้สิบเอ็ดวัน มันก็ออกมาเดินไม่ได้เลยมันกล้ามเนื้ออ่อนแรงอะไรไม่รู้หรอกปาถะของมัน <laughs> ก็เลย กินยาก็กินยาบอกโรคหัวใจอะไรหรอก ปั๊มมาตั้งไอ้ช็อตไฟฟ้านะเนาะ ช็อต ปั๊มหัวใจเขาบอกให้นัดไปตรวจไอ้ บุรีรัมย์อีกยังไม่ได้ไป ยังไม่ถึงเวลานั้น ไปเช็คดู ที่ใส่สายยางระยงยางทีนี้ก็แข้งขาก็พลิกก็เดินไม่ได้ทุกวันนี้เดินไม่ได้
อืม
ตะปุตะเปะตะปุตะเปะสี่ขาสามขาสี่ขา ก็เลยอยากมาลอง ได้ยินว่าตาแกเก่งเนาะก็เลยมา
อืม
คืนเมื่อคืนนอนหลับนอนหลับสบาย
วัน อืม
พลิกตัวก็ง่ายขึ้นนิดหน่อยเนาะมันก็ยังดีกว่าเราทุกวันยังดีกว่าทุกวัน
คืนก่อนก่อนนอนไม่หลับเหรอครับ
ไม่ค่อยนอนหลับนอนไม่ค่อยหลับมันเครียดมากเนาะ
อืม อืม อืม
เจ็บมันก็นึกไปสารพัดของมัน
อืม
ตีหนึ่งลุกมาก็ยาวเช้าเลย ก็ตื่นมา แต่เมื่อคืนสบายนอนอิ่ม ลุกแต่เช้ามืด
แล้วการเดินเป็นยังไงครับวันนี้
โล่ง มันนี่แบบ เบาหน่อยแต่มันก็ยังเจ็บอยู่นะแต่มันก็แบบ แข้งขามันขยับไม่ฝืดนะ
อืม
มันเหมือนอะไรไม่ไม่ค่อยฝืด
อ่า
ก่อนนั้นแต่จะยาวย่างขาเนาะมันก็ฝืดมันดึงเอาไว้อย่างเงี้ย
อืม อืม
ถ้านอนงอต้องช่วยเหยียด เอามือช่วย
อืมอืม อ่า
ทีนี้พอเป่าเสร็จไปก็นอนไม่หลับ
อืม
มันมันอย่างกะโล่งโล่งเบาๆยังไงก็ มันไม่หลับเนาะ มันเบาเกินไปก็
อิสราเหรอ
หันไปหันมาอย่างนั้นเลย
เมื่อเมื่อก่อนหนักอยู่พอพอโล่งนอนไม่หลับ
เมื่อก่อนหนักพอ หัวถึงหมอนก็จะหลับเลยก็มันปวดเนาะ
อ๋อ
ตอนนี้มัน มัน
ครับผม
เย็นเย็น
เส้นเลือดสมองตีบ
เส้นเลือดสมองตีบไง
อืม
แต่ไม่ได้ล้ม
ครับ
นอนพอตื่นนอน ห้ ทุ่มลุกไปจะเข้าห้องน้ำเข้าไม่ได้
ตาเกือบเอี้ยงแล้ว
อืม
ตื่นไม่ได้
อืม
ตื่นมาก็
นั่งครับ
คลานไปแล้วก็ลูกก็
อืม
บอกลูกให้ บอกพี่ชายเองเอารถมาเอาไม่ไปโรงพยาบาลไม่เป็นไรหรอกไม่รู้เรื่อง
อืม อืม
แกนอนแบบไอ้นั่นเราจะเป็นอัมพฤกษ์แล้ว
อืม อืม
ทีนี้ก็
ไปหมด
ลูกก็จูงลงมาขึ้นรถไปถึงประโคนชัย ตีตีหนึ่งละมั้งพอไปถึงหมอก็
อืม
สูงไม่ดีเลย
ใส่ เครื่องช่วยหายใจใส่อะไรก็ส่งไปเมืองเลย
อืม
แต่ไปกว่าจะได้ตรวจ อีเด้ยนู่น
<laughs> ครับ
บ่ายนู่นเที่ยงอ่ะไปตี
อ่า
ตี
อืม
หนึ่งตีสองอ่ะเที่ยงอ่ะ
แล้วแล้ว พอหลังจากเป่าแล้วนอกจากว่านอนไม่หลับแล้วรู้สึกยังไงไหม มี
มันมันเบาๆจ้ะ
เบาเพราะมันเบามันดีหรือไม่ดีเบาอ่ะ
เบาคือดีถ้าหนักมันก้าวไม่ค่อยออกไงอันนี้มันก้าวไปมัน
อ๋อ
โล่งไง
เบาๆมันโล่งๆอ่ะบอก
มันโล่ง
โล่งจนนอนไม่หลับ
ไม่ถูก
โล่งโล่งจนโล่งเลง
นู่นเลย หันไปทางนี้ก็หันได้หันทางนี้ก็ได้ไม่ต้องช่วยแต่มันเบาก็มันนอนไม่ค่อยหลับไง
อ่า
ใช่
ไอ้คนที่เคย หันไปทางนี้ก็ช่วยกันดึงเนาะ
คือคือคือตัวตัวสมองมันยังไม่
อืม
ยัง
อ่า
เคยเป็นมาก
เพราะมันเป็นในสมองนี่เลยเนาะเราทำงานหนักไปนานแต่
อืมอืมอืม
นี่ด้วยอ่ะ
ทางทางนี้
ครับครับอืมอืม
มัน
นี่นี่ แต่อันนี้มันเบาๆไงมันไม่ไม่หนักไม่ไม่ตึง นี่ได้ แต่ก่อนมันไม่ได้อ่ะ
ดีขึ้นเนาะยกได้
เออ
ได้อยู่
อืม
นี่มืออย่างกับมันเป็นอะไรตรงนี้น่ะมันกำไม่ได้
อืม
มันได้แค่นี้อ่ะ
ครับครับ
เป่าไปกี่ครั้งแล้วครับ
เพิ่ง
ถึงเมื่อวาน
เมื่อวาน
เอาเมื่อวานมา